มาครับพี่น้อง เห็ดปวกล้างแล้วก็มีเด้อครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจานงามๆ ล้างแล้วจานละจักบาทเนาะอีพี่
100 เดียวจ้า
จานละ 100 เห็ดผึ้งก็ 100 เนาะ เห็ดผึ้งเนาะ โอ้ เห็ดผึ้งก็ 100 เดียวครับพี่น้อง ต่อก็งามๆ
ใหม่สดเลย
ถุงละจักบาทละต่อ
200
ถุงละ 200 บาทครับพี่น้อง ใกล้สิห่อข้าวแล้วครับพี่น้อง มาแวะเด้อครับพี่น้อง นี่ต่อหลายยามนี่
ใส่ขี้ก็มี
จิโปมก็มี จิโปมแกะแล้ว จิโปมจิหล่อครับพี่น้อง อุ้ย จักบาทอันนี้แกะแล้วนี่ 130 บาท 100 ตัวครับ งามๆ ผักขะแยงนาก็มีครับพี่น้อง ผักขะแยงนา โอ้ เก็บมา ไปเก็บแต่ตี 5 วันนี้คือได้หลายแท้
เก็บแต่เมื่อวาน
ครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจานบ้านเฮาครับพี่น้อง อาหารป่าหลายหลายครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็แวะเข้ามาครับพี่น้อง มาเบิ่งมาซื้อครับพี่น้อง